แต่เราไม่ได้ฝึกเอาแค่นี้หรอกเราฝึกจนวันหนึง่งปัญญาแจ่มแจ้งขึ้นมาจะรู้ว่าสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับจะรู้อย่างนี้นะอย่างตอนเราหัดดูทีแรกเราแค่เห็นว่าความสุขเกิดแล้วความสุขดับความทุกข์เกิดแล้วความทุกข์ก็ดับความเฉยเฉยเกิดแล้วความเฉยเฉยก็ดับเห็นอย่างนี้เห็นว่าโลภเกิดแล้วก็ดับโกรธเกิดแล้วดับหลงเกิดแล้วดับฟุ้งซ่านเกิดแล้วก็ดับโหนผูเกิดแล้วก็ดับนี่เห็นดูอย่างนี้นะหายใจออกเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป หายใจเข้าเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปนี่เห็นยืนเดินนั่งนอนเกิดแล้วก็ดับไปเฝ้ารู้อยู่ในกายในใจนีเห็นแต่ว่าสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นก็ดับตรงที่ปัญญารวบยอดเกิดนะมันจะไม่ใช่บอกว่าโกรธเกิดโกรธด,ดับสุขเกดิดส,สุขดับนะมันจะรู้ว่าสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับมันจะรู้รวบยอดงั้นปัญญารวบยอดเกิดเนี่ยเราสั่งให้เกิดไม่ได้ถ้าศีลสมาธิปัญญาของเราแก่กล้าแล้วนะมันจะเกิดเอง ตรงที่เราเห็นซ้ำแล้วซ้ำอีกนะว่าสุขทุกข์ดีชั่วทั้งหลายเกิดขึ้นแล้วดับไปดูซ้ำซ้ๆซ้ำ,ซ,ำซ้ำไปด้วยจิตจะค่อยๆสะสมปัญญาพอจิตสะสมปัญญาเต็มที่นะจิตมันจะเข้าสู่ความเป็นกลางด้วยปัญญาจิตที่เข้าสู่ความเป็นกลางด้วยปัญญานี่ตรงจุดนี้แหละตรงจุดที่เข้าสู่ความเป็นกลางด้วยปัญญานี้แหละคือประตูแห่งการบรรลุอริยมรรคเพราะฉะนั้นถ้าเราหัดภาวนานะเราดูสภาวะทั้งหลายไปด้วย เห็นอันนน้นเกิดอันนี้ดับอะไรเห็นไปเรื Vanguard, ่อยๆนะถึงจุดหนึ่งปัญญามันจะเริ่มสะสมมันจะรู้ว่าทุกอย่างเกิดแล้วก็ดับพอมันเห็นทว่าทุกอย่างเกิดแล้วดับเนี่ยจิตจะเข้าสู่ความเป็นกลางด้วยปัญญาละนะจิตจะเข้าสู่ความเป็นกลางด้วยปัญญาละเวลาความสุขเกิดขึ้นจิตก็รู้ทันว่าเดี๋ยวความสุขอยู่ชั่วคราวเข้าไปจิตก็ไม่หลงระเริงในความสุขเวลาความทุกข์เกิดขึ้นจิตก็รู้ทันว่าเดี๋ยวความทุกข์ก็หายไปนะจิตก็ไม่เศร้าหมอง มีความทุกมาก็แค่รู้มีความสุขมาก็แค่รู้มีความดีมาก็แค่รู้โลภโกรดหลงหลงมาก็แค่รู้มันคําว่าสักว่ารู้ว่าเห็นที่พวกเราชอบพูดกันนะนักปฏิบัตินะชอบพูดมากเลยนะเดี๋ยวนี้จิตสักว่ารู้ว่าเห็นหลวงพ่อมองหน้าปุ๊บนะรูยนึกในใจชาตินหน้าเธอยังไม่สักว่ารู้ว่าเห็นเลยหน้าตาอย่างนี้นะสติยังไม่มีเลยพูดเราเองว่าสักว่ารู้ว่าเห็นสักว่ารู้ว่าเห็นนะจิตมีปัญญาแก่กล้าแล้ว จิตรู้เลยว่าอะไรเกิดอนะไรนั้นก็ดับทุกอย่างหาสาระแก่นสารไม่ได้นั้นต้องฝึกจนจิตมันฉลาดอย่างนั้นนะพอจิตมันฉลาดมันเห็นว่าสุขทุกดีชั่วทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเกิดแล้วดับมันจะรู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยเสมอกันสุขก,กับทุกก็เสมอกันด้วยความเป็นไตรลักษณ์ดีกับชั่วก็เสมอกันด้วยความเป็นไตรลักษณ์อะไรๆก็เท่าเทียมกันหมดเลยนะเนั้นจิตจะไม่กับเพิ่มขึ้นกับเพิ่มลงเพราะมันกัะเพิ่มขึ้นด้วยความยินดีกับเพิ่มลงด้วยความยินร้าย แต่ถ้ามันเป็นกลางกับทุกสิ่งแล้วมันมีปัญญาเนี่ยมันเป็นกลางมันจะไม่แกว่งมันจะมีสมาธิทรงตัวอยู่ในตัวของตัวเองนะแล้วถ้าศีลสมาธิปัญญาเราแก่กล้าพอเนี่ยจิตจะรวมเข้าอัปปนาสมาธิจิตจะเข้าฌานของมันเองเลยทําไมมันเข้าฌานได้ก็เพราะมันไม่กระเพื่มขึ้นกระเพื่มลงอัสิทําไมไม่กระเพื่มขึ้นกระเพื่มลงเพราะมันมีปัญญาสิมันเห็นว่าสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นก็ดับนี่พอมันเห็นอย่างนี้นะจิตก็หมดการดิ้นรนจิตเข้าอัปปนาสมาธิ ถ้าบารมีพอนะจิตจะไปเดินปัญญาขั้นละเอียดข้างในอีกนิดหนึ่งจะไปเดินปัญญาในสมาธินะคราวนี้ไม่ว่าใครจะเคยเจริญปัญญาในสมาธิหรือไม่ก็ตามอะแต่ในนาทีที่จะบรรลุอริยมรรคผลเนี่ยจิตจะไปเดินปัญญาในสมาธิทุกคนหละนะจะเดินสั้นนิดเดียวไม่เดินยาวไม่คล้ายๆไปสรุปรวมยอดตรงนั้นนิดเดียวแต่ไม่มีคําพูด ไม่มีคําพูดทั้งสิ้นเลยนะไม่ไม่นั่งหนอเหนออะไรไม่มีงสิ้นเลยไม่ใช่ว่าโอ้โกรธแล้วหน้าอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเป็นสภาวะที่ไม่มีคําพูดแล้วนะจะเห็นแต่ว่าสิ่งบางสิ่งเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นก็ดับไปกระทั่งคําว่าสิ่งบางสิ่งก็ไม่มีนะไม่มีคําพูดนะจะเห็นแต่สภาวะไหวตัวขึ้นมาแล้วก็ดับไหวขึ้นมาแล้วก็ดับมันไม่รู้ว่าคืออะไรเพราะจิตไม่มีสัญญาไม่ไม่เข้าไปสัญญาแปลกบวามหมายนะว่าอันนี้คือนี้อันนี้คือนี้ แต่มันมีสัญญาอีกแบบหนึ่งนะมันเห็นอนิจจสัญญาเห็นว่าสิ่งนี้ตกอยู่ใต้ความไม่เที่ยงมีทุกขสัญญาเห็นว่าสิ่งนี้ตกอยู่ใต้ความทุกเห็นอนัตตสัญญาสิ่งนี้ตกอยู่ใต้อนัตตาบังคับไม่ได้สัญญาจะไปดูแบบนี้ไม่ใช่สัญญาจําได้ว่านี่สีเขียวสีเหลืองสีแดงนี่ผู้หญิงผู้ชายไม่ใช่นะแต่เป็นสัญญาที่เป็นอนิจจสัญญาทุกขสัญญาอนัตตสัญญาจะไปหมายรู้อย่างนั้น เนะนี่ยปัญญาในอริยมรรคมันจะเกิดขึ้นตรงนี้เองนะแล้วจิตเนี่ยจะวางวางการรู้สภาวะนะหยุดการเดินปัญญาเพราะเต็มที่แล้วก็จะทวนกระแสเข้ามาหา,าธาตรู้ไม่ใช่เข้ามาหาจิตผู้รู้นะอย่างที่พวกเรามีทุกวันนี้อย่างมากที่สุดเป็นจิตผู้รู้ยังไม่ใช่ตัวาธาตรู้จิตผู้รู้นี่ยังปนเปื้อนอยู่กับกิเลสอยู่นะต้องพอนานะจนจิตมันมันวางอารมณ์นะมันทวนกระแสเข้ามาหา,าธาตรู้ เเข้ามาถึงตัวนี้แล้วมันจะเข้าไปเกิดอริยามรรคนะทำลายล้างอาสวะกิเลสภายในหรือสังโยชน์ภายในนะจะแหวกอาสวะที่ห่อหุ้มจิตอยู่เข้าไปทําลายสังโยชน์ภายในนะแต่เข้าไปทําลายเนี้ยชั่วแวบเดียวชั่วขณะจิตเดียวไม่ว่าเราจะเก่งกล้าสามารถแค่ไหนนะในขณะที่อริยามรรคเกิดเนี่ยเกิดหนึ่งขณะจิตทุกคนไม่มีสองขณะเลยนะเกิดในพลิบตาเดียวนะพลิบตาหนึ่งก็ยังยาวนะยังยาวไป มีครูบาอาจารย์องค์หนึ่งเคยเล่าให้ฟังนะคือหลวงพ่อพุธนี่ท่านสิ้นไปแล้วเล่าให้พวกเราฟังได้ไม่ได้ไปหาลาบสักกาแล้วให้ท่านหรอกท่านนั่งเทศเหมือนหลวงพ่อเทศอย่างนี้แหละแต่ท่านนั่งบนธรรมะนะนั่งพับเพียบเทศไปเรื่อยๆท่านบอกว่าท่านเทศไปนะจิตท่านก็ถ่ายทอดธรรมะให้โยมฟังไปเรื่อยจิตท่านมันก็พิจารณาธรรมะตามไปด้วยนะถึงจุดหนึ่งเนี่ยท่านบอกจิตรวมปุ๊บเข้าไปนะแล้วมันขาดตรงนั้นเลยนะ ขาดกิเลสถูกทำลายตรงบนธรรมาทนั่นแหละนะองค์นี้มาแปลกนะไม่ได้ว่าชนะกิเลสตอนไปนั่งสมาธิเดินจงกรมอะไรนะชนะกิเลสตอนกําลังเทศอยูนะ่มันขาดปุ๊บออกไปแล้วจิตมันจะถอยออกมานะมันจะรวมไปปุ๊บเดียวเองถอยออกมาเนี่ยท่านรีบนึกเลยว่าเมื่อกี้เทศถึงประโยคอะไรนะแล้วก็เทศต่อเลยคนฟังเนี่ยไม่รู้เลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะเหมือนกับแท่นเทศ ไม่ขาดระยะเลยเนี่ยช่วงเวลานี้สั้นนิดเดียวช่วงเวลาที่จะถล่มทลายลงไปนะสั้นนิดเดียวเองงั้นอย่าดูถูกปัจจุบันนะเวลาล้างกิเลสเนี่ยล้างในปัจจุบันนี้ปัจจุบันสั้นนิดเดียวปัจจุบันไม่ใช่หนึ่งนาทีนะหนึ่งนาทีนะ่ะยาวไปละหนึ่งนาทีมีแต่อดีตมีแต่อนาคตใช่ไหมปัจจุบัน,นสั้นนิดเดียวงั้นจุดอันนี้จะมีขึ้นมานะถ้าพวกเราภาวนาให้มากพอ